ช่องข่าวอสมทและบริษัทนครหลวงโปรโมชั่นจำกัดขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวที่ห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร์นนทบุรีนะครับเพื่อที่จะชมศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ยู กันนะครับซึ่งวันนี้จะมีมวยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึงสี่คู่ด้วยกันและที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นการชิงแชมป์โลกที่ว่างในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสหภาพมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี ยู กันนะครับระหว่างนักชกไทยเรากับนักชกจากเม็กซิโกนะครับเป็นชาวเม็กซิกัน จะอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมเรามีคู่มวยอุ่นเครื่องที่จะต้องให้ติดตามกันอีกคู่หนึ่งครับและอดีตเขาเคยเป็นแชมป์โลกมาแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับสองนะครับของสมาคมมวยโลกนะครับน้ำหนักเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นครับ และคู่ชกคู่อุ่นเครื่องของเขานั้นมาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ปอนด์ครับโจเอล จูนิโอครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับคุณวินัยพูดเพราะ ขอบคุณครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของการอุ่นเครื่องของวีรพลนะครับซึ่ง เขาอดีตก็เป็นแชมเปี้ยนโลกของ ดับเบิลยู บี เอ ซึ่งก็ไปพลาดท่าเสียทีให้แก่นานาคอนดูที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่ได้แพ้ น็อกในยกที่สองแก่นานาคอนดูแล้วทางวีรพลก็กลับเข้ามาอุ่นเครื่องชนะอีกถึงสองครั้งด้วยกันนะครับโดยชนะน็อกนักมวยจากฟิลิปปินส์เลดิออนเซเนซ่าในยกที่หก แล้วก็มาชนะน็อกวิลลี่ซาลาซาในยกที่หกนักมวยจาก เม็กซิโกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็นการขึ้นอุ่นเครื่องอีกครั้งก่อนที่จะขึ้นเขย่าบัลลังก์โลกของ ดับเบิลยู บี ยู กันต่อไป คู่นี้เคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นการพบกันเมื่อคราวที่โจเอลกับวีรพลนั้นชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์ ของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ก็ถือเป็นการแก้มือของทางด้านโจเอล จูนิโออีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับว่า วีรพลของเรานั้น ผมจะสั้นกว่า ทางด้านของคู่ต่อสู้โจเอล จูนิโอนั้น ผมยาวด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านบริเวณท้ายทอยนะครับ จะเห็นผมยาวโดนหมัดเข้าไปนี้ผมสั่นทีเดียว วันนี้ทางด้านโจเอลจะแก้มือได้หรือไม่อย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
สำหรับกรรมการที่มาตัดสินในคู่แรกนั้นเป็นกรรมการจากคณะผู้ตัดสินบางกอกบ็อกซิ่ง นะครับผู้ที่ ห้าบนเวทีวิชัยวินัยพูดเพราะนะครับและกรรมการให้คะแนนอีกสี่คนมีคุณสัมพันธ์แสงอากาศคุณโชคชัยน้อยรังสีประธานพัฒนรัฐชูชาติ เต็งยะนะครับเป็นกรรมการจากบางกอกบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็นักมวยฟิลิปปินส์คนนี้นั้นก็เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้คงจะได้ชม วี ที อาร์ เกี่ยวกับ ทางด้านของการสนับสนุนโดยคุณสุชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับบอกว่าในการชกในไฟต์นี้นั้นจะผลักดันให้วีรพลนครหลวงโปรโมชั่นขึ้นสู่อันดับหนึ่งแล้วก็จะชิงไม่ว่าจะเป็นสถาบันใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ ก็ตามครับ
ก็หมายบ้านปันมือที่จะขึ้นไปขยับบอลโลกอีกครั้งหลังจากที่เคยครองตำแหน่งมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นงานแก้มือของทางด้าน โจเอล จูนิโอ ยกนี้เป็นยกแรกนะครับ การแข่งขันคู่นี้นั้นกำหนดกันสิบยกด้วยกัน หลังจากที่เคยได้ห้ามผ่านกันมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางด้านของเจยนั้นไปพลาดท่าถูกวีรพลน็อกเอาในยกที่สี่ ตอนนี้กลับไปฟิตมาเต็มที่ครับหวังมาแก้มืออีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมกล้องเชียร์ดูนะครับว่าหมัดขวาของวีรพลยังยังใช้ได้อยู่หรือไม่
ต้อง ครับคุณอดุลเดชครับเรื่องของวีรพลนั้นเรื่องสายตานั้นใช้ได้ครับ ดูนะครับว่าในอดีต ที่ผ่านมาเป็น อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ แล้วก็ได้มีการอุ่นเครื่องกันมาโดยตลอดทีเดียวนะครับ ซึ่งการอุ่นเครื่องแต่ละครั้งนั้นก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือมาสองครั้งด้วยกันก็ใช้ได้ครับ
แม้จะมืดเพียงใด กำลังใจก็ยังสว่างไสวอยู่เสมอ เพื่อเป็นไฟส่องทาง เพื่อสร้างอนาคต กระทิงแดงขอเป็นกำลังใจให้คุณสำหรับทุกวันเวลาของชีวิต
ยิ่งดูก็ยิ่งเท่ รอสโซ่ป้ายหนัง สิบสอง สีสะใจ ใส่ได้ถ้าซ่าพอ
คิดเท่าไรก็ถูกทุกที ศูนย์รวมของสดของครบของดี ยิ่งใหญ่อย่างนี้ คิดคิดเท่าไรก็ถูกทุกท
นีโอซูเปอร์เซ็นเตอร์ชั้นใต้ดินนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร์
ี ถูกค่ะ
มาถึงแล้วกาวช้างเคนจิ สูตรใหม่เข้มข้นจากญี่ปุ่น กาวช้างเคนจิฝาล็อกสองชั้นติดแน่นภายใน สิบห้า วินาที มั่นใจในคุณภาพทุกหลอด แน่นอนค่ะ กาวช้างต้องเคนจิ ว้าย ช่วยด้วยกาวติดก้น
ครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร จังหวัดนนทบุรีนะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณคุณเฉลียวอยู่วิทยาจากเครื่องดื่มกระทิงแดงคุณสกลนครชัยจากบริษัท เอส แอนด์ Sun Trading จำกัดคุณกำพลชาติธรรมรักษ์จากบริษัทลอสโซ่จำกัด
ยกนี้เป็นยกที่สองนะครับความจริงวันนี้ศึกยอดมวยโลกของสหภาพมวยโลกนั้นก็เป็นการพบกันระหว่างสุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่นนะครับซึ่งจะพบกับซักมุมซี่แม็กวาลิซ่าเจ้าของตำแหน่งแต่ว่าก็ทางแม็กวาลิซ่านั้นมีปัญหาไม่ผ่านการตรวจสุขภาพเพราะลดน้ำหนักมากเกินไปนะครับทางสหภาพมวยโลกก็ปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็ได้จัดให้ออสวันโดวาเวนซูซ่านักชกจากเม็กซิโกอันดับสามขึ้นมาชิงตำแหน่งกับสุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่นกันต่อไปนะครับก็ขอเรียนทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทั้งบ้านได้ทราบ วันนี้สุวัชชัยจะพบกับออสวันโดวาเลนซูซ่าครับรองแชมป์อันดับสามจากเม็กซิโกยกนี้เป็นยกที่สองครับมาเฉียดไปนิดเดียว ดูซิว่าคราวนี้กับคราวที่แล้วนั้นวีรพลจะทำได้ดีกว่าหรือไม่อย่างไรนะครับ และทางโจเอลจะดีขึ้นหรือไม่ วีรพลเป็นฝ่ายสืบเท้าเข้าไปอย่างที่คุณบุตรท่าเตียนเรียนให้ทราบนะครับว่าสายตาดีจริงๆหมัดขวานั้น ขอให้ครูนะครับ ก็ไม่สั่งทันทีทันใดนั้นก็เก็บไปเรื่อยๆย่ำไปเลยก็สร้างความหนักใจทีเดียว ทางโจเอลนั้นเตรียมมาดีครับตอนนี้เตรียมมาจะแก้มืออย่างดีทีเดียว ยับซ้ายออกซ้ายนำยับพยายามใช้มาซ้ายสกัดไม่ให้วีรพลเข้าถึง เดี๋ยวนี้โอ้โหเจอหมัดยับซ้ายหมัดนำนะครับ ตรงๆเข้าไปถึงกับหน้าแหงนทีเดียวโดโจเอล ผู้ชมก็ต้องการเชียร์ให้วีรพล ชกครั้งนี้เป็นการอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขย่าบัลลังก์โลกอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยต้องครองตำแหน่งมาแล้ว
ครับคุณ
ด้วยการเอาชนะคะแนนดาวรุ่ง แล้วก็มาพลาดท่าเสียที ให้แก่นานาคอนดูที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นการแพ้ครั้งเดียวของวีรพลในการชกมาแล้วหกครั้งครับ
แล้วก็ระยะหลังนี่ อุ่นเครื่องมาสองไฟครับก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะครับสองไฟที่ผ่านมาวีรพลนะฮะท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเรื่องของสายตานั้นเยี่ยมครับ โยกโยกหลบแล้วก็ดึงจังหวะนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็สวนด้วยหมัดขวาเข้าเต็มหน้าของโจเอลโจเอลโดนซ้ายนำไปอีกทีหนึ่ง ครับต้องดึงจังหวะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถอยวนออกไปนะครับหมัดซ้ายเป็นหมัดนำหมัดเปิดนะครับ เปิดช่องทางนะครับไอ้หนุ่มผมยาวครับโจเอลครับวันนี้บอกว่ามาดีเหมือนกันครับสถิติการชกนั้นก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมานั้นก็มาชกในเมืองไทยบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าวีรพลนั้นได้เทรนเนอร์คู่ใจมนสวรรค์ครับดูแลอย่างใกล้ชิดทีเดียวครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของปลายยกที่สองมามาซ้ายนี่ใช้ได้ทีเดียวนะครับออกหมัดซ้ายเป็นหมัดเปิดไปทีเดียวเปิดทางฮุกขวาเฉียดใบหน้าไปนิดเดียว
เนี่ย
แต่ว่าโจแอนเนี่ยไม่ได้หวั่นครับ หมดยกที่สอง
หนึ่งเดียวในประเทศไทย อาณาจักรภาพยนตร์บันเทิง ที เอช เอ็กซ์ ครบวงจร หก โรง จอร์จ ลูคัส ประกันคุณภาพ เอ็น เค ที เอช เอ็กซ์ หก โรง อีกหนึ่งคุณภาพบันเทิงโดย เอ็น เค Group
ในขณะที่ใครหลายคนกำลังหลับ งานของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว เราไม่เคยรั้งรอที่จะฟันฝ่าไปทุกแห่งหน เพื่อสรรหารังนกแท้คุณภาพดี คัดและเลือกเฟ้นเป็นพิเศษ เพื่อจะเป็นทุกขวดของรังนกแท้ตราสกอตที่คุณวางใจตลอดมา เราทุ่มเทเช่นนี้เพราะรู้ว่าของดีๆไม่มีไว้ให้รอ สกอตรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์ทุกสาขาครับ ปืนปูกระบะ ปอนคอนไลเนอร์ ลายโฉเฉียบโฉมนะครับแล้วก็แห่งความทนทานหนึ่งตระกูลของแม็กไลเนอร์ครับคุณสุพจน์พิสิทธิ์อุทินันจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมสองและคุณสมศักดิ์ เตชะรัตนประเสริฐจากสหมงคลฟิล์มภาพยนตร์เรื่องยึดหัวใจโลกอย่าห้ามครับ
ยกนี้เป็นยกที่สามของศึกยอดมวยโลกสหภาพมวยโลกนะครับซึ่งวันนี้สุวัชชัยนครหลวงโปรโมชั่นนั้นจะชิงแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสหภาพมวยโลกกับออสวันโดวาเวนซูซ่านะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นก็จะต้องชิงตำแหน่งกับเจ้าของตำแหน่งคือซักบูมซี่แม็กวาลิซ่าแต่ว่าเจ้าของตำแหน่งนั้นมีปัญหาไม่ผ่านการตรวจร่างกายถูกปลดออกจากตำแหน่งไปนะครับ ทางสหภาพมวยโลกก็จัดให้สุวัชชัยชิงตำแหน่งกับออสวันโดวาเวนซูซ่าในตำแหน่งที่ว่างกันต่อไปครับบนเวทีก็เป็นการล้างแค้นเหมือนกันนะครับโจเอนั้นเคยแพ้ทางด้านของวีรพลมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์ก็คือแชมป์เงาของทางสมาคมมวยโลก หลังจากนั้นก็กลับไปฟิตเนื้อฟิตตัวมาเป็นอย่างดี หวังที่จะมาล้างแค้นอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้จะล้างตาสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของวีรพลนั้นเตรียมมาดีครับแม่ปล่อยซ้ายที่ไม่ได้ของโจเอล
มา โดนเต็มๆครับแต่ว่าไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับถูกเหวี่ยงลื่นล้มลงไป
ครับ วันนี้บรรยากาศที่เวทีมวยชั่วคราวห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีนั้นผู้ชมมากทีเดียวครับมีการแจกทองด้วยครับคุณอดุลเดชวันนี้ครับสิบเส้นครับสำหรับผู้โชคดี
ก็ทุกครั้งครับเสี่ยหุยจัดก็ต้องมีทองมาแจกครับ
มา
ทางด้านของโจเอล จูเนียร์นั้นไม่ได้กลัววีรพลนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาหวังจะบวกด้วยสนุกแล้วครับคราวที่แล้ว
วีรพลต้องดักครับคุณอดุลเดชครับต้องดักครับซ้ายเป็นหมัดเปิด
ตอนนี้ลื่นนะครับเพราะก่อนหน้านั้นฝนตกลงมาที่เวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้ก็จัดกันที่หน้าห้างนิวเวิลด์รัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีครับ
ลื่นไปครับ
ถ่ายทอดสดโดยช่องเก้าอสมท แพร่ภาพไปยังท่านผู้ชม
นี่นะครับโอ้โห
ที่อยู่ที่บ้านนะครับ
โดนฝาตรงเข้าไปครับคุณอดุลเดชเมื่อสักครู่นี้ บวกไปทีหนึ่ง แต่โจเอลยังทนได้ครับมาออกทั้งซ้ายทั้งขวาแต่วีรพลสายตาเยี่ยมครับทิ้งขวาตรงไปซ้ายไปทีหนึ่งโอ้โหตอนนี้โจเอลโดนซ้ายโดนขวาเข้าไปวีรพลต้องระวังด้วยนะครับ
โอ้ ไม่กลัวนะครับบวกด้วยทีเดียวไม่ได้เกรงกลัวหมัดของวีรพลเลย เตรียมตัวมาอย่างดีครับ วีรพลนั้นหลังจากที่ได้เสียตำแหน่งแล้วก็กลับมาอุ่นเครื่องชนะอีกสองครั้งซ้อนๆทีเดียว มาทางด้านของโจเอนั้นตามกันไปลุกไล่หมดยกที่
เห็นแค่เนี่ยอย่าเพิ่งมั่นใจถึงความเป็นชาย จนกว่าจะได้เห็น Apple ป้ายทองหล่อกระชากใจคอลเลกชันใหม่สไตล์ Alternative Apple ป้ายทอง บทพิสูจน์ความเป็นชาย
คิดเท่าไรก็ถูกทุกที ศูนย์รวมของสดของครบของดี ยิ่งใหญ่อย่างนี้ คิดคิดเท่าไรก็ถูกทุกท
นีโอซูเปอร์เซ็นเตอร์ชั้นใต้ดินนิวเวิลด์รัตนาธิเบศร์
ี ถูกค่ะ
หลิวเต๋อหัว คนที่หัวใจรักแตกสลายกับชีวิตที่เหลือเพียงหกเดือน และสิ่งสุดท้ายที่ยังเหลือ ยึดหัวใจโลกอย่าห้าม ห้ามไม่ได้ เพราะหลิวเต๋อหัวแกร่งกว่าโลก ยึดหัวใจโลกอย่าห้าม ฉายวันนี้สหมงคลฟิล์ม
เสียเหงื่อ เสียเกลือแร่ ดื่มสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน
กระทิงแดงแรงข้ามทวีปขณะนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วโลก
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณคุณเจริญสิริวัฒนภักดีคุณธนิตธรรมสุขติจากกลุ่มบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัด คุณเอก เนียนนาคสกุลจากศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะและศักดิ์สิทธิ์อลอย แล้วก็นอกจากนั้นยังมีห้างขาย ยาสีทองโอสถผู้จัดจำหน่ายยาตราปลามังกรครับ
ยกนี้ก็เป็นยกที่สี่นะครับ ของการแก้มือระหว่างวีรพลกับโจเอล ป่าตอนนี้ ผู้ชมที่ชมอยู่กลางเวทีสะใจนะครับจะเจอวันนี้เตรียมตัวมาดีเหลือเกิน หวังที่จะล้างตาให้สำเร็จนะครับ วีรพล
โจเอลนั้นฉายาคือไอ้หนุ่มผมยาวครับ ไอ้หนุ่มผมยาวนี่ไม่เกรงกลัววีรพลเลยครับ เคยเจอกันมาแล้วแล้วก็พลาดท่าแพ้ทางด้านของวีรพลไปครั้งหนึ่งวันนี้มาล้างตาครับ
ตอนนั้นเป็นการชิงตำแหน่งแชมป์อินเตอร์คือแชมป์เงาของ สมาคมมวยโลกครับ
มานี่แหละบวกเลยครับ
มา คนละหมัดนะครับ
โดนกระเด็นเลยครับ
โอ้ มาวันนี้วีรพล
วีรพลดักได้สวยๆคุณอดุลเดชฮะ
อุ่นเครื่องได้
ดักจังหวะสองสวยได้หลายหมัดทีเดียวครับทำให้ไอ้หนุ่มผมยาวโจเอลนั้น กระเด็นกระดอนออกไปเลยทีเดียวพอเจอหมัดบวกเข้าไปนี่มีอาการเหมือนกันครับ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ได้เลือดแล้วนะครับ ต้องดูนิดนึง บริเวณ ปลายตาตาทางแก้มข้างขวานะครับ ของโจเอล จูนิโอนั้นมีบาดแผลขึ้นมาแล้วครับ บริเวณ เหนือตานะครับตรงคิ้วแล้วครับ
วีรพลนี่ขวาก็ตกไม่ได้เหมือนกันครับคุณอดุลเดชครับ
ว่าตอนนี้วีรพลเนี่ยรบกวนแผลหวังเปิดแผลให้กว้างขึ้น จูโดไม่กลัวนะครับ ตอนนี้เลือดเข้าตาแล้วครับไม่กลัวแล้ว โอ้โหบวกเข้าไปอีก
มาเจอเน้นเข้าไปคุณอดุลเดชครับเน้นด้วยขวานี่
ตอนนี้ก็ปรากฏว่ากรรมการบนเวทีครับ ได้เรียกแพทย์สนามขึ้นมาตรวจ
กรรมการวินัยพูดเพราะครับโอ้โหดูเลือด ค่อนข้างออกมามากทีเดียวครับคุณอดุลเดชครับ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ
ชกไม่ได้นะครับชกไม่ได้ก็เป็นว่าเท่าเดิมก็เหมือนเดิมทีเดียววีรพลเป็นฝ่ายชนะที่เรียกว่าไปในยกที่สี่ เป็นครั้งที่สองครับเป็นครั้งที่สองทีเดียว กรรมการ วินัยพูดเพราะก็ชูมือให้วีรพลนี้ชมภาพ
ดูภาพช้าครับ
ไฮไลท์ครับ
นี่แหละครับ โดนขวาเข้าไปครับ
ดูอีกมุมนะครับ ถูกหมัดขวาครับถูกหมัดขวาเข้าไป ถึงก็เปิดบาดแผลที่บริเวณคิ้ว ขวา